ไม่เสียทียกขบวนศิลปินค่ายยุ้งข้าว เรคคอร์ด นำทีมโดย ห้า แชมป์จากเวทีไมค์ทองคำ ได้แก่ จ่อย รวมมิตร กบสุพจน์ ป๊อปปี้ ปรัชญาลักษณ์ โอ พีรพล นัน อนันต์ นอกจากนั้นยังมีเอ อภิรักษ์ ใบเฟิร์น สุทธิยา นัท มาลิสา พันธ์ จักรพันธ์ พงศ์ จักรพงศ์ เต้ย จักร์รินท์ น้ำ กนกวรรณ และปะแป้ง พลอยชมพู มาร่วมเสิร์ฟความสนุกแบบจัดหนักแบบถึงตัว สำหรับฟรีคอนเสิร์ตไมค์ทองคำพบแฟน ซึ่งจัดขึ้นณลานเทเลส ศูนย์การค้า Imperial World สำโรงเมื่อวันก่อนค่ะงานนี้เหล่ามหาชนกองทัพแฟนคลับ ก็พากันตบเท้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นทะลัก ชนิดติดขอบเวทีตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดเลยล่ะค่ะ และถึงแม้ว่าสายฝนจะโปรยปลายลงมาอย่างหนักแค่ไหน ทั้งเหล่าซุปตาและเหล่า เอฟ ซี ก็ไม่มีใครทิ้งใคร ทั้งร้องทั้งเต้น ทั้งกางร่มตากฝนชมกันอย่างแน่นขนาดจนจบงาน นอกจากนี้ยังมีซุปตาสายฮาตัวแม่อย่างตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้าน ที่มาพร้อมโชว์เพลงสนุกเร้าใจ ร้องเล่นเต้นระเบิด ทำเอาแฟนๆนั่งไม่ติดเก้าอี้กันเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าเต็มอิ่มทุกวินาทีทั้งแสงสีเสียงและโชว์เลยล่ะค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง